กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ เราจะมาเริ่มต้นวันใหม่ด้วยพระคำพระเจ้านะคะ เรื่องราวในวันนี้ก็จะต่อจากคราวที่แล้วที่กฤษณาได้แบ่งปันไปในเรื่องของชีวิตแซมสันนะคะ โดยให้หัวข้อว่าว่างเปล่าเมื่อเราไม่มีพระเจ้านะคะ พระคัมภีร์ตรงนี้เนี่ยนำมาจากผู้วินิจฉัยบทที่ 15 ทั้งหมดเลยนะคะ แต่กาญจนาขออ่านในบทที่ 15 ข้อที่ 18 ซึ่งเป็นใจความ จากแซมสันเป็นคนที่พูดประโยคนี้นะคะ เขาบอกว่าการช่วยกู้อันยิ่งใหญ่ของพระองค์ประทานให้สำเร็จด้วยมือของผู้รับใช้ของพระองค์ ข้อความตรงนี้เป็นการยืนยันแล้วก็ยอมรับของแซมสันบอกว่า พระเจ้าเนี่ยเป็นผู้ช่วยกู้ชีวิตของเขา เพราะว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ และพระองค์จะทำให้ผู้รับใช้ ของพระองค์เนี่ยมีความสำเร็จหากเขายอมให้พระเจ้าทรงใช้เขานะคะ เรามาดูเรื่องราวในบทที่ 15 ซึ่งเป็นข้อความที่ยาวมากเหมือนกัน มีทั้งหมด 19 ข้อนะคะ แต่กาญจนาอยากจะ สรุปเป็นเรื่องราวให้เราได้ฟังนะคะ เรื่องราวนี้ต่อจากบทที่ 14 ก็คือหลังจากที่แซมสันเนี่ยได้มอบเสื้อเที่ยวงานให้กับผู้ที่แก้ปริศนาได้แล้วนะคะ ด้วยความโกรธอย่างมากเลยที่คนเหล่านั้นน่ะไป ขอคำตอบมาจากภรรยาของเขานะคะ เขาก็เลยโมโห แล้วก็โกรธครอบครัวของภรรยาด้วยนะคะ เขาก็เลยกลับไปบ้านบิดาของตนเองไปพักอยู่ที่นั่นอยู่หลายวัน ส่วนภรรยาของแซมสันล่ะพ่อตาก็ในเมื่อเขาไม่รู้จักพระเจ้านะ เขาก็เลยยกลูกของตัวเองเนี่ยลูกสาวของตัวเองให้กับเพื่อนเจ้าบ่าวนะคะ ก็คือคนที่มางานเลี้ยงในวันนั้นนะคะ ยกให้คนอื่นแบบยกให้เลยนะคะ ทั้งที่ลูกสาวของเขาได้เป็นของแซมสันในฐานะที่เป็นลูกสะใภ้ของคนอื่น เป็นลูกของคนอื่นแล้วนะคะ แต่เขาก็ยกให้แบบนี้หน้าตาเฉยเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูต่อนะ เมื่อผ่านไปหลายวันเนี่ย พอมาถึงฤดูเกี่ยวข้าวสาลี แซมสันก็เนื่องจากที่เขาสงบอารมณ์ได้แล้วนะคะ เขาก็เลยกลับมาเยี่ยมภรรยาของเขาโดยนำของขวัญ ชิ้นหนึ่งมาให้นั่นก็คือลูกแพะตัวหนึ่ง แล้วพอไปถึงที่บ้านของพ่อตาเนี่ย เขาก็จะเข้าไปในห้องของภรรยานะคะ บอกว่าเขาจะเข้าไปเยี่ยมภรรยาของเขา แต่พ่อตาก็ไม่ยอมให้เข้าไป และสุดท้ายก็ พูดความจริงไปว่าเขาได้ยกนางให้กับเพื่อนของ แซมสันไปแล้วที่มาร่วมงาน แล้วก็แถมยังบอกว่าเอาน้องสาวของเขาไปแทนละกัน ด้วยความที่รู้สึกผิดกับการกระทำของตัวเองนะคะ ก็เลยจะยกลูกสาวอีกคนหนึ่งให้กับแซมสัน แต่ด้วยความที่แซมสันเนี่ยรักเดียวใจเดียวนะ เขาก็โมโหมากเลย และก็รู้ว่า ชายคนนั้นที่มารับภรรยาของเขาไปเป็นภรรยาของตัวเองเนี่ยก็คือเป็นคนฟิลิสเตียด้วยนะคะ ดังนั้น เขาก็เลยถือโอกาสเนี่ยจะแก้แค้น วิธีการของเขาเนี่ยเป็นวิธีการที่ปกติแล้วเราก็คิดไม่ออกว่าจะมีวิธีการแบบนี้นะคะ เขาก็ไปใช้กำลังของตัวเองเนี่ยไปจับสุนัขจิ้งจอกถึง300ตัวด้วยกัน จากนั้นเขาจะผูกหางของสุนัขจิ้งจอกเนี่ยติดกันเป็นคู่ๆ แล้วก็จุดด้วย ไฟนะคะ แล้วก็ปล่อยสุนัขจิ้งจอกเหล่านั้นเนี่ยวิ่งไปตามทุ่งนานะคะ ที่มี ฟ่อนข้าวเนี่ยติดรวงอยู่ ข้าวที่ติดรวงอยู่เหล่านั้นก็ไหม้วอดวาย แล้วไม่เพียงแค่นี้ก็ยังไปไหม้สวนมะกอกเทศของคนฟิลิสเตียด้วยนะคะ หลังจากฟิลิสเตียได้พบว่ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็ด้วยความโมโห ก็สาวไปสาวมาอยากรู้ว่าใครทำเรื่องนี้ถึงได้คำตอบว่าก็คือแซมสันนั่นเองนะคะ ในข้อที่6เนี่ยบอกเรา นะมีชื่อท้ายติดมาของแซมสันด้วยก็คือแซมสันบุตรเขยชาวทิมนาไง ด้วยความโมโหนะคะ ฟิลิสเตียเนี่ยปกติเขาก็เป็นคนที่โหดร้ายอยู่แล้วนะ เขาก็เลยไปจับ พ่อตาแซมสันแล้วก็ภรรยาของเขาเนี่ยครอบไฟตายนะคะ จับเผาไฟทั้งสองคนเลย ทีนี้แซมสันด้วยเห็นว่าภรรยาของตัวเองตายแล้วนะคะ ด้วยความโมโหก็เลยจะแก้แค้นอีก พี่น้องเห็น หลายๆครั้งเนี่ยชีวิตของเราก็เป็นแบบนี้เราอาจจะด้วยความโมโห ใครพูดเราก็ไม่ฟัง แล้วก็เราก็ทำตามใจตัวเอง โดยที่เราไม่คิดหน้าคิดหลังนะคะ สิ่งที่เราตัดสินใจทำไปเนี่ยล้วนมีผลกระทบไปถึงคนอื่น โดยเฉพาะคนที่เรารักด้วยนะคะ อดีตภรรยาของเขาที่ถูกยกไปให้คนอื่นเนี่ยก็ต้องเสียชีวิตไป หายหน้าหายตาไปจาก แซมสันเลย โดยที่ เขาไม่มีโอกาสจะได้เห็นหน้าค่าตาของภรรยาตัวเองด้วยซ้ำไปนะคะ จากเรื่องราวนี้ก็เป็นเรื่องราวที่จบแบบน่าเศร้า ไม่ได้จบแค่ตรงนี้ แซมสันด้วยความโมโห เขาก็แก้แค้นต่อ ดูเขาก็เลยจับคนเหล่านั้นน่ะฟันจนตายทั้งหมดเลยนะคะ จากนั้นเขาไปทำอะไร เขาก็ไปหลบซ่อนอยู่ในช่องศิลาเอตาม ด้วยความโมโหฟิลิสเตียนะคะ เขาก็เลยไปตั้งค่าย แล้วก็ไปตั้งค่ายอยู่ในเขตของยูเดีย เพราะว่าที่ช่องศิลาเอตามเนี่ยจะต้องผ่าน ที่อยู่ของ เขาเรียกว่าอาณาเขตของคนยูดาห์นะคะ คนเหล่านั้นฟิลิสเตียก็เลยไปตั้งค่ายเพื่อจะไปโจมตีนะคะ คนยูดาห์ก็เลยถามไปถามมาว่าทำไมถึงจะต้องมาตั้งค่ายเพื่อจะมารบกับเรา นะคะ ฟิลิสเตียก็เลยบอกว่าเรามาเนี่ยเพื่อจะมัดแซมสันเท่านั้นเอง แต่เนื่องจากจะต้องผ่านยูดาห์เนี่ย เขาก็เลยเอากองทัพมาเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็ยูดาห์ก็เลยยื่นข้อเสนอบอกว่าเอางี้ เดี๋ยวเขาจะไปตามแซมสันมาให้โดยที่ไม่มีใครจะต้องบาดเจ็บอะไรนะคะ ในข้อที่ 11 คนยูดาห์จำนวน 3,000 คนก็เลย เดินทางนะคะ ไปที่ช่องศิลาเอตามเพื่อจะไปตามแซมสัน ด้วยความที่ยูดาห์เนี่ยเข้าข้างฟิลิสเตียนะคะเขาก็เลยพูดประโยคนี้อยู่ในข้อที่11บอกว่าท่านไม่ทราบหรือว่าคนฟิลิสเตียเนี่ยเป็นผู้ครอบครองเรา ท่านได้กระทำอะไรแก่เราเช่นนี้แซมสันก็เลยตอบกลับไปว่าแล้วท่านไม่รู้เหรอว่าพวกเขาทำอะไรกับข้าพเจ้าบ้างข้าพเจ้าก็ต้องทำแบบนั้นตอบพวกเขาสินะคะก็คือตาต่อตาฟันต่อฟัน โดยที่ไม่ยอมถอยเลยสักก้าวเดียว แล้วก็เราจะเห็นถึงชีวิตของคนยูดาห์เหล่านี้แม้ว่าพวกเขาจะนำคนของเขามาถึง 3,000 คนแต่ 3,000 คนนี้ไม่ได้มาช่วย อยู่เคียงข้างแซมสันเพื่อจะต่อสู้กับฟิลิสเตียเลยนะคะทั้งที่แซมสันเนี่ยเป็นคนเผ่า หนึ่งในชนเผ่าของอิสราเอลยูดาห์เนี่ยก็ไม่ได้ช่วยพี่น้องตัวเองเลยสักนิดเดียวนะคะแต่กลับเข้าข้างฟิลิสเตียและก็คำพูดของคนยูดาห์กลุ่มนั้นเนี่ยถึงกับเป็นการยอมรับว่าพวกเขาเนี่ยอยู่ภายใต้การครอบครองฟิลิสเตียนะก็คือไม่ยอมที่จะต่อสู้ด้วยซ้ำไปไม่ยอมที่จะ คิดว่าพระเจ้าจะจัดเตรียม แซมสันมาเพื่อจะช่วยเขาจากมือของฟิลิสเตียไม่มีแม้แต่ความคิดนี้นะคะถึงขนาดโทษแซมสันว่าเป็นเพราะว่าแซมสันเนี่ยนำความเดือดร้อนมาถึง คนของเขานะคะเขาก็เลยมาขอ การคุยของยูดาห์เนี่ยคุยดีๆเพราะว่าแม้ว่าเขาจะเอาคนมาถึง 3,000 คนแต่พวกเขาก็ได้รู้กิตติศัพท์ของคน แซมสันเนี่ยมีกำลังมหาศาลแน่นอนว่าเขาก็รู้ว่านั่นไม่ใช่มาจากคนปกติทั่วไปจะต้องเป็นการอวยพรหรือว่าเป็นของประทานที่มาจากพระเจ้าแน่นอนนะคะแต่แทนที่เขาจะ อยู่เคียงข้างแซมสันแต่กลับแล้วก็มาขอ เหมือนขอดีๆอ่ะนะมาขอดีๆบอกว่าเอาแซมสันเนี่ยลงไปมอบให้กับฟิลิสเตีย ตัวของแซมสันเองก็ยอมนะคะยอมโดยการบอกว่าสาบานสิถ้าพวกท่านเนี่ยไม่ทำร้ายข้าพเจ้านะข้าพเจ้าก็จะยินดีให้พวกท่านเนี่ยมัดข้าพเจ้าลงไป นะคะดังนั้น เรื่องราวก็เลยเป็นแบบนี้ก็คือยอมให้มัด ด้วยเชือก นะเป็นเชือกฟ่อนใหญ่เลยนะคะพอลงไปถึงด้านล่างแล้วเจอคนฟิลิสเตียคนฟิลิสเตียก็เจอแซมสันพอเจอแล้วเนี่ยข้อ44บอกเราว่า ฟิลิสเตียก็ร้องอึกทึกนะคะเมื่อพบแซมสัน เวลานั้นเองนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าก็สถิตอยู่กับแซมสันเป็นอย่างมาก ดังนั้นทำให้ท่านมีกำลังมากขนาดว่า สามารถที่จะทำให้เชือกที่ผูกมัดท่านอย่างแน่นหนานั้นขาดได้นะคะเหมือนกับประดุจป่านที่ไหม้ไฟนะคะเครื่องจำจองที่มัดอยู่ก็หลุดออกจากมือของแซมสันและท่านก็พบที่นั่นมีอุปกรณ์อยู่อันหนึ่งก็คือกระดูกขากรรไกรลาเขาก็หยิบขึ้นมาแล้วก็ต่อสู้กับคนเหล่านั้นนะคะแล้วก็ฆ่าฟิลิสเตียตายไป 1,000 คน นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้น เป็นเพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยก็เลยทำให้ที่นั่นเนี่ยตั้งชื่อว่าเนินเขาเลฮีนะคะเลฮีก็มีความหมายมาจากคำว่าขาตะไกรลานะคะ กระดูกขาตะไกรลานะคะดังนั้น เมื่อเขาต่อสู้แล้วก็ฆ่าคนไป 1,000 คนแล้วด้วยความที่เขาเหนื่อยเขาเริ่มนะร่างกายเขาเริ่มเหนื่อยนะคะแล้วก็เริ่มขาดน้ำเขาเริ่มที่จะหิวน้ำเขาก็เลยเริ่มที่จะร้องทุกข์กับพระเจ้านี่คือครั้งแรก ในพระคัมภีร์ตั้งแต่บทที่14มาเนี่ยเป็นพระคัมภีร์ตอนเดียวที่ทำให้เราได้รู้ว่าเขาได้ร้องทูลอธิษฐานกับพระเจ้าเขาบอกว่าการช่วยกู้อันยิ่งใหญ่ของพระองค์ประทานให้สำเร็จด้วยมือของผู้รับใช้ของพระองค์บัดนี้ข้าพระองค์จะตายแล้วเพราะอดน้ำอยู่ และตกอยู่ในมือของผู้ที่ไม่เข้าสุนัตไม่ใช่หรือพระเจ้าข้า นะ เขาก็โอดครวญกับพระเจ้าแบบนี้นะพระเจ้าก็เลยเปิดช่องที่เลฮีเนี่ยก็ทำให้มีน้ำไหลออกมาจากหินตรงนั้นนะคะก็เลยทำให้เขาได้ดื่มแล้วก็จิตวิญญาณของเขาก็สดชื่นฟื้นขึ้นมาอีกนี่เป็นภาพภาพหนึ่งที่ทำให้เราคิดถึง สมัยของ โมเสสนะที่พวกเขาเดินอยู่ในทางถิ่นทุรกันดารในพระธรรมอพยพบทที่17ข้อที่1ถึง7เนี่ยพระเจ้าก็เปิดช่องให้มีน้ำไหลออกมาทำให้ชนชาติอิสราเอลนั้นได้ดื่มน้ำแล้วก็สามารถที่จะเดินต่อไปได้นะคะนี่คือการจัดเตรียมที่มาจากพระเจ้าและเป็นภาพเดียวกันนี้ที่ทำให้เราได้รู้ว่าพระเจ้าเป็นแหล่งกำลังของเราแม้ว่าคนคนนี้จะมีของประทานที่ เกินคนปกติทั่วไปเขาสามารถฆ่าคนเป็นพันๆคน ด้วยกำลังของเขาที่พระเจ้าประทานให้แต่วันหนึ่งทำให้เราได้รู้ว่าสุดท้ายเขาก็สามารถที่จะตายได้เขาถึงกับบอกว่าเขากระหายน้ำก็ใกล้จะตายแล้วนะคะเป็นการบ่งบอกถึงความอ่อนแอของมนุษย์ที่เราขาดพระเจ้าไม่ได้จริงๆเมื่อเราไม่มีพระเจ้าเราก็เหมือนกับคนว่างเปล่าที่ไม่มีอะไรเลย แต่ถ้าเรามีพระเจ้าล่ะเราก็มีทุกอย่างแม้ว่าร่างกายเราจะเหนื่อยอ่อน แม้ว่าจิตวิญญาณของเราจะเหนื่อยอ่อนเราก็สามารถกลับไปหาพระเจ้าองค์นี้ซึ่งเป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อและได้ยินเสียงอธิษฐานของเราแม้ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตามเพราะว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่มีชีวิต และสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้ก็คือแซมสัน อยากได้กำลังจากพระเจ้าและเขามั่นใจและเขารู้ตัวด้วยว่าสิ่งที่เขามีกำลังมหาศาลของเขาเป็นมาจากพระเจ้าเขาก็เลยมีความสำเร็จได้ด้วย การอวยพรจากพระเจ้า ถึงแม้ว่าเขาจะรู้ขนาดนี้แล้วแต่เขาก็ยังที่จะไม่เดินอยู่ในทางของพระเจ้าในฐานะที่เขาเป็นนาสี นะคะ แซมสันอยากจะได้รับความรักจากหญิงที่เขาพอใจที่สุดเขามีความอ่อนแอในเรื่องนี้แต่แทนที่เขาจะขอกับพระเจ้าให้พระเจ้าจัดเตรียมหญิงที่เหมาะสมกับเขา เขาไม่ได้ขอ เขาไปหาเอง และคนที่เขาหาเขาก็รู้ว่านี่ไม่ได้เป็นตาม หลักของพระเจ้าเพราะว่าเขาแต่งงานกับหญิงที่ไม่เชื่อพระเจ้านะคะ หากเราพยายามที่จะไขว่คว้าในสิ่งที่เราอยากได้ นอกเหนือจากวิธีที่พระเจ้าจะจัดเตรียมให้เราเราก็จะผิดหวังเหมือนกับแซมสันผิดหวังเขาสูญเสียภรรยาของเขา เพราะสิ่งที่เราเลือกเนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีที่สุด ไม่ได้เป็นสิ่งที่พระเจ้าจะประทานให้กับเรานะคะ ดังนั้น เราจำเป็นจะต้องกลับมาหาพระเจ้าแล้วก็ ขอกับพระเจ้าแล้วก็บอกกับพระเจ้าว่าข้าพระองค์หรือว่าลูกเนี่ยวางใจพระองค์เพราะพระเจ้าจะจัดเตรียมให้ตามเวลาที่เหมาะสม ลูกจะรอคอยเวลาของพระเจ้า โดยที่เราเนี่ยเชื่อฟังและทำตามพระคำของพระองค์ ทำให้เราได้รู้อีกอันหนึ่งก็คือว่าผู้ที่ช่วยกู้แซมสันสุดท้ายก็คือพระเจ้า ร่างกายของเขาไม่ได้เป็นที่พึ่งกับเขาได้ตลอดเพราะว่ามันมีความอ่อนแอ และผู้ที่ฟื้นฟูจิตวิญญาณของเขาขึ้นมาใหม่ก็คือพระเจ้า ผู้ที่จัดเตรียมน้ำที่เขาต้องการที่สุดในเวลานั้นก็คือพระเจ้า แม้แต่คนยูดาห์ 3,000 คนก็ไม่ได้เข้าข้างเขาแต่คนที่อยู่เคียงข้างเขาก็คือพระเจ้า นะคะ ดังนั้นแม้ว่าคน ทั้งโลกแม้แต่คนที่เรารักหรือว่าคนที่รักเราสามารถทำให้เราผิดหวังได้ สามารถหยุดที่จะรักเราได้ นะหลายครั้งเราดื้อ เขาอาจจะพ่อแม่อาจจะมีบ้างที่แบบ ทำให้เราได้รู้สึกว่าพ่อแม่ไม่รักเรา แต่จริงๆพ่อแม่รักเรา และคนที่รักเรามากกว่าพ่อแม่เราก็คือพระเจ้านะคะ พระคัมภีร์มีตอนหนึ่งที่ทำให้กาญจนาได้คิดถึงการช่วยกู้ของพระเจ้านะคะอยู่ในสดุดีบทที่62ข้อที่7นะคะ นะหลายคนอยากจะท่องพระคัมภีร์นะเราสามารถท่องในข้อนี้ได้โดยการเอาเรื่องราวของแซมสันมาประกอบนะคะ เขียนโดย กษัตริย์ดาวิดนะคะเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่า ความช่วยกู้และเกียรติของข้าพเจ้าอยู่ที่พระเจ้าศิลาอันทรงมหิทธิฤทธิ์และที่ลี้ภัยของข้าพเจ้าคือพระเจ้า เราสามารถลี้ภัยได้ตลอดเวลาที่เราไปหาพระเจ้า นะคะพระเจ้าจะเป็นผู้ที่เสริมกำลังเราขึ้นมาใหม่ ทำให้เรามีจิตวิญญาณที่เข้มแข็งขึ้นมาอีกครั้ง ร่างกายที่เหนื่อยอ่อนเหนื่อยล้าของเรา หรือแม้แต่ เราเรียนหนังสือเราท้อใจเราเหนื่อยกับการนั่งเรียนออนไลน์เป็นชั่วโมงชั่วโมงผู้ที่ทำให้เรามีกำลังขึ้นมาใหม่ก็คือพระเจ้า นะคะขอให้น้องๆหรือแม้แต่ผู้ปกครองทั้งหลายก็พึ่งพาพระเจ้าต่อไปนะคะ เรามาอธิษฐานด้วยกันนะ ข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์จากเรื่องราวนี้ทำให้เราได้ตระหนักว่า เรา ว่างเปล่าเมื่อเราไม่มีพระเจ้า และสิ่งที่เรามีจะมีคุณค่าก็ต่อเมื่อพระเจ้าให้คุณค่า ในแบบฉบับของพระองค์ เราจะตระหนักถึงความรักการช่วยเหลือจากพระเจ้าก็ต่อเมื่อเรารู้ว่าพระเจ้าของเราเป็นอย่างไร พระองค์มีน้ำพระทัยในชีวิตของเราอย่างไร ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดช่วยเหลือผ่านทั้งเรื่องราวนี้จะทำให้เราคิดถึง ความอ่อนแอของเรา และคิดถึงความเข้มแข็งที่มีอยู่ในพระเจ้า และทำให้เราได้รู้ว่าเราขาดจากพระองค์ไม่ได้เลยจริงๆ เราต้องการพระองค์ ต้องการพระองค์เหนือสิ่งอื่นใด เราขอฝากชีวิตของเราแต่ละวัน โดยเฉพาะวันนี้ โดยการรำลึกถึงการทรงช่วยกู้ การทรงอยู่ และการทรงสถิตของพระเจ้าในชีวิตของเราด้วย เราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบเจ้าพรทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ